กรรมบันดาล ตอนสารพัดสัตว์ เรียบเรียงโดยลุงสิริ ในสมัยรัชกาลที่ 5 มีเด็กชายคนหนึ่ง เรียกชื่อสมมุติกันแล้วกันว่าสอ อยู่ที่บ้านโคด แขวงบางปลาสร้อยจังหวัดชลบุรี เป็นคนชอบเล่นปลากัด เที่ยวเสาะแสวงหามาเลี้ยงไว้สุดแต่จะได้เพียงใด แล้วจับคู่ให้กัดกันในบางคราวเพื่อทดลองดูกำลังความว่องไวและความอดทนเก่งกล้าของปลานั้นๆ ถ้าตัวไหนดีสมใจมีไหวพริบเหนือคู่ต่อสู้ก็เพิ่มการทนุบำรุงเลี้ยงดูให้ได้ขนาด คอยพิทักษ์รักษาอย่างกวดขันเอาใจใส่ ในตอนที่ยังนิยมเลี้ยงปลากัดอยู่ เขาได้เอาใจใส่ต่อการเลี้ยงบำรุงปลาเช่นนั้นตลอดมา ครั้งหนึ่งเขานำเอาปลากัดออกเทียบ เห็นพอจะสู้กันได้ก็เอาใส่เข้าไปในขวดเดียวกัน ให้กัดกันอย่างเคย ขึ้นชื่อว่าปลากัดเจอกันเข้าก็ต้องรี่เข้าใส่กัน และกัดกันไม่ยอมลดละ นักเล่นปลากัดชนไก่สมัยก่อนนั้นเขาจัดบ่อนนัดกัดนัดชนอยู่ในบริเวณเดียวกัน เราจะสังเกตนิสัยนักเล่นพนันได้ว่าแตกต่างกันอย่างไรก็ที่บ่อนนี้แหละ คนนิสัยใจเย็นละเมียดละเอียดอ่อน เขามักนิยมเล่นปลากัด เพราะปลากัดนั้นกว่าจะแพ้ชนะกันได้นับเป็นชั่วโมง เขาจะเฝ้าชมการกัดการบิดตัวการพุ่งเข้าใส่และสีสันอันงดงามของมัน และสามารถจะบอกได้ว่า ตัวไหนจะแพ้ชนะจากความว่องไวปราดเปรียวชั้นเชิงของปลา แต่นักพนันชนไก่นั้นเขาจะมีนิสัยไปอีกอย่างหนึ่ง คือเป็นคนใจร้อนแต่ชอบสนุกคึกคัก เวลาไก่ตีกัน เขาจะเชียร์ที่เขาต่อไว้อย่างเอาจริงเอาจัง กระโดดโลดเต้น ใช้แขนตีสีข้างเหมือนไก่ตีปีก กว่าจะหมดเวลาชนไก่ปรากฏว่าสีข้างทั้งสองข้างเจ็บระบมไปหมด แต่ก็ต้องทนเอาเพื่อแลกกับความสนุกครึกครื้นและการต่อรองเดิมพันอย่างมีชีวิตชีวา และการตีไก่นั้นก็ยังแสดงเห็นชั้นเชิงไหวพริบของผู้เป็นเจ้าของไก่ชน และคนดูรอบๆอีกด้วย การตีไก่นั้นเขาตีกันเป็นอันๆ ตีครบอันตามเวลาที่จับไว้ ไก่ยังไม่แพ้ชนะ ถือเป็นอันหนึ่ง เป็นเวลาให้ไก่พักให้น้ำ ตอนให้น้ำนี่แหละต้องจับตาคุมเชิงกันให้ดี เพราะมีการลักลอบซ่อนเร้นวางยาไก่ ให้ไก่ต่อสู้ได้กลิ่นยาแล้ว งงงวยหมดกำลังต่อสู้พ่ายแพ้ไปง่ายๆ ไก่ต้องให้น้ำเช่นเดียวกับนักมวยเมื่อชกกันหมดยก การกัดปลาชนไก่เป็นกีฬาการพนัน ที่นิยมเล่นกันมาในเมืองไทยนับเป็นร้อยๆปีมาแล้ว เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ๆ นักการเมืองสมัยนั้นเคยปรารภกันว่า ต้องการให้เลิกการพนันชนิดนี้เสียที เห็นเป็นการเสียเวลาทำมากินไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย จากนั้นมาจนบัดนี้เป็นเวลาหลายสิบปีมาแล้ว ตามชนบทเกือบทุกภาคทุกจังหวัดของประเทศก็ยังมีบ่อนไก่ชนกัดปลาในวันเสาร์อาทิตย์อยู่ทั่วไป มิหนำซ้ำยังมีอาชีพเลี้ยงไก่ชนตระกูลดีขายกันในราคาแพงกว่าไก่พันธุ์เนื้อพันธุ์ไข่เสียอีก ในทางพระพุทธศาสนาเราถือว่าการกัดปลาชนไก่เป็นบาปด้วย เพราะเป็นการทรมานสัตว์ ชาวพุทธแท้ไม่นิยมส่งเสริมการกีฬาประเภทนี้ แต่คนไทยก็ยังตัดใจทิ้งกีฬาประเภทนี้ไม่ได้ ย้อนกลับมายังเด็กชายสอ เมื่อจับปลากัดสองตัวลงในขวดเดียวกัน เพื่อให้มันประลองกำลังกัน มันรี่เข้าใส่กัดกันเป็นพลวัน แล้วตัวหนึ่งก็พลาดท่าถูกกัดที่ตาขวา ลูกกระตาทะลักออกมานอกเบ้า เขาจึงรีบแยกปลาออกจากกัน เอาใส่ขวดคนละขวด ดูแลบำรุงเลี้ยงตามควร ภายหลังผู้ใหญ่ก็ได้พาไปฝากเรียนหนังสือที่วัด เขาจึงต้องเลิกเลี้ยงปลากัดไปโดยปริยาย เขาอุตส่าห์เรียนจนจบชั้นของโรงเรียนวัดนั้น จึงถูกส่งตัวเข้ามาในพระนครเพื่อศึกษาขั้นสูงต่อไป แต่เขาก็อยู่กับวัดเช่นเดียวกัน วันหนึ่งระหว่างโรงเรียนภาษาไทยปิดเทอม คณะครูโรงเรียนภาษาบาลีประชุมตรวจข้อสอบ เขาได้เข้าปฏิบัติทำกิจการที่พระท่านใช้สอยและดูแลเลี้ยงน้ำด้วย โดยไม่คาดฝันขวดน้ำธรรมดาที่วางอยู่ใกล้ๆกลับระเบิดขึ้นมาได้ แต่กระจายไปในที่ต่างๆ แต่มีเศษแก้วชิ้นหนึ่งพุ่งเข้าแทงถูกแก้วตาซ้ายของเขาอย่างแรงจนทำให้เจ็บปวดรวดร้าวระบมเหลือทน ความเจ็บปวดทรมานนั้นเองเป็นเหตุให้เขาระลึกถึงครั้งยังเลี้ยงปลากัด เคยจับปลาให้กัดกันจนปลาตาบอดไปข้างหนึ่ง ผู้ใหญ่ได้จัดการนำไปให้แพทย์รักษา แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นที่สุดในตาของเขาก็บอดไปข้างหนึ่ง เรียกว่าบอดเพราะกรรมที่กระทำไว้ในการให้ปลากัดกันจนตาบอดนั่นเอง เรื่องนี้ท่านมหาเถาเปรียญห้าเป็นผู้เรียบเรียงตามคำสั่งของสมเด็จพระศาสนโสพลวัดเทพศิรินทราวาส เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการแข่งโค วันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2465 ท่านนายพันโทพระวินิตสารา ได้รับจดหมายจากพระภิกษุนิ่มธรรมรักขิตโต เล่าเรื่องของคนสองคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเมืองกัมพูชาธิบดี นายเพชรคนนี้เป็นคนดุร้ายจิตใจโหดเหี้ยมและมัวเมาด้วยของเสพติดสุราก็กินฝิ่นก็สูบชอบเล่นการพนันแข่งโค เวลาแกเอาโคของแกเข้าแข่งเพื่อกระตุ้นให้โคของแกวิ่งชนะ แกจะเอาปะตักแหลมแทงที่ก้นโคจนโลหิตไหลออกมาจากก้นโคไม่หยุด โคก็วิ่งเตลิดไปเพราะความเจ็บปวดสุดจะทนทาน แกทำเช่นนี้ทุกครั้งที่เอาโคเข้าแข่ง จนชาวบ้านให้ฉายาเรียกแกว่านายเพชรโคเหาะ ไก่หรือสุนัขก็ตาม เดินเข้ามาในบริเวณบ้านของแก ถ้ามาคุ้ยเขี่ยกินของที่แกปลูกไว้หรือตากไว้ หากแกจับได้ แกจะเอามีดตัดขา แล้วบิดคอจนกระทั่งมันตายไป จิตใจของแกมีแต่ความโหดเหี้ยม ทำเช่นนี้มาหลายปี เพื่อนบ้านใกล้เคียงต่างก็หวั่นเกรง คอยระวังไม่ให้ไก่หรือหมาเข้าไปในบริเวณบ้านของคนที่มีใจเป็นยักษ์เป็นมารอย่างนายเพชร ต่อมานายเพชรเกิดโรคขึ้นในร่างกาย เวลาจะนอนก็ให้นอนไม่ได้ เพราะจะปวดในกายอย่างสาหัส ถ้าหลับไปก็จะเกิดนิมิตฝันร้าย เห็นแต่คนถือหอกถือดาบถือเชือก มาทิ่มแทงมาฟัน ทั้งผูกมัดมือมัดเท้าของแกอยู่ร่ำไป ทำให้แกมีอาการตกใจกลัว ร้องเรียกบุตรภรรยาให้มาช่วยด้วยความตื่นตระหนก ครั้นบุตรภรรยาเข้ามาในห้องก็ไม่เห็นมีอะไร ได้แต่คำที่แกละล่ำละลักเล่าให้ฟัง เวลาอุจจาระหรืออาเจียนออกมาก็มีแต่โลหิตไหลออกมาเป็นจำนวนมาก ถึงจะเยียวยาหาหมอมารักษาก็ไม่มีทางจะรักษาให้หายได้ นายเพชรเสวยทุกขเวทนาเห็นปานฉะนี้มาหลายวัน จึงได้สิ้นใจตายตามเวรกรรมที่แกกระทำต่อโค หมาไก่บันดาลให้เห็นผล มีอีกเรื่องหนึ่ง พระภิกษุเล่าว่าที่เมืองกัมพูชาธิบดีเช่นกัน มีชายคนหนึ่งชื่อนายหอม เป็นคนจิตใจดุร้าย ไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม วันหนึ่งนายหอมปีนต้นไม้ขึ้นไปจับลูกนกในรัง เมื่อจับได้แล้วก็บิดคอลูกนกให้ตายแล้วโยนลงมา จากนั้นแกก็ลงจากต้นไม้นั้นเก็บเอานกไปทำเป็นอาหารบริโภค ในคืนวันนั้นเองนายหอมนอนหลับอยู่บนเตียงในห้องของตน อยู่ๆบุตรภรรยาก็เข้าไปเห็นนายหอมขาดใจตายไปโดยที่ไม่ได้เจ็บป่วย แต่ลักษณะการตายของนายหอมคือศีรษะตกจากหมอนคอพับ คล้ายกับลักษณะของนกที่นายหอมบิดคอมันตาย นับเป็นเรื่องที่กรรมให้ผลเกือบจะเรียกได้ว่าทันทีทีเดียว มีใครตอบได้บ้างว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น และสำหรับกรรมบันดาลเรื่องต่อมา มีชื่อเรื่องว่า กรรมตามทัน เรียบเรียงโดยคุณละเมียด พระพุทธองค์ท่านทรงมีหลักคำสอนไว้ว่าให้พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ความสุขที่แท้จริงของฆราวาสก็คือผัวเดียวเมียเดียว ถ้าครอบครัวใดเกิดคิดนอกใจไปมีบุคคลที่สามเข้ามา ครอบครัวนั้นจะเริ่มหาความสงบสุขไม่ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผัวที่ไปมีเมียน้อย เมียที่คิดไปมีชู้ก็เช่นเดียวกัน บ้านแทบไม่เป็นบ้าน มันแปลกเหลือเกิน ไม่ทราบว่ามันหวงอะไรกันแน่ เมียที่ผัวมีเมียน้อยบางคนจะพูดว่า ไม่หวงหรอกตัวคนนะกลัวแต่จะมาแย่งทรัพย์สมบัติ แต่พอผัวให้สมบัติจนหมดก็ยังตามไปด่าเมียน้อย บางคนถึงกับจ้างคนไปยิงเมียน้อย ไม่รู้ว่าหวงอะไรกันแน่ ต๊อบเป็นชื่อของชายหนุ่มรูปงาม ลักษณะของต๊อบก็คือเตี้ยอ้วนขากอม หน้าสี่เหลี่ยมผิวขาวเหมือนสำลีแต่เป็นเม็ดสำลี มองดูรูปร่างแล้วไม่ผิดชื่อว่าอ้วนต๊อบเป็นมะขามข้อเดียว ถามว่าทำไมจึงชื่อต๊อบได้รับคำตอบว่าพ่อแม่ตั้งมาให้ตามลักษณะรูปร่างของเขา อาชีพของเขาคือยามเฝ้ารถบดถนนของกรมทาง เห็นรูปร่างเขาอย่างนั้นเถอะ ยังมีหญิงสาวมาติดต่อไม่ขาด เขาถูกย้ายไปเฝ้ารถบดถนนที่ไหน เขาก็มีเมียที่นั่น พูดถึงสารรูปของเมียเขาแต่ละคนล้วนแต่งามๆทั้งนั้นอ้วนสั้นดำหรือไม่ก็ผอมสูงผมเป็นกระเซิง บางคนก็แลดูบวมๆคล้ายๆคนอยู่ไฟไม่ถึง บางคนดูเหลืองอึ่งซึ่ง เวลาเย็นๆใครเดินผ่านริมถนนหลวงสมัยก่อนที่มีรถนอนอยู่คล้ายๆแพที่จอดอยู่ตามริมคลอง ในรถนั้นมีทั้งห้องนอนครัวห้องน้ำภายในรถจะเห็นเมียแกใส่เสื้อในแบบที่เรียกว่าคอกระเช้า จากสีขาวเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนมีดอกราดำๆตามแขนเสื้อในบ้างตามคอเสื้อตามเอวเสื้อบ้างแล้วแต่จะมีเหงื่อติดตรงไหนก็จะกลายเป็นดอกดวง เมียของแกจะหุงข้าวกินข้าวอาบน้ำหรือว่านอนตากลมอยู่ในรถบ้านคันนั้นทุกวันบางคนไปมองเห็นสภาพแล้วกลับมาบ้านไม่เปลืองข้าวกินข้าวไม่ลง ต๊อบมีเมียนับไม่ถ้วนขนาดสรพงษ์ต้องอายเชียวละไม่ใช่ว่าสามารถติดอย่างเดียวต๊อบยังมีนิสัยแบบไก่แจ้อีกด้วยเจ้าชู้หาตัวจับได้ยาก เมียของแกนั้นถูกทอดทิ้งบ้างตายไปบ้าง แล้วแต่เหตุการณ์เป็นความสุขของต๊อบที่เกิดมาไม่เสียชาติเกิด เวลานั้นชายหนุ่มรุ่นเดียวกันอดจะคิดอิจฉาต๊อบเสียไม่ได้ ต่อมากรมทางเลิกจ้างเพราะมีที่เก็บรถบนถนนเป็นสถานที่ราชการเรียกว่าแขวงการทางต๊อบก็ต้องเปลี่ยนอาชีพจากเฝ้ารถบนถนนเป็นเฝ้าปูแสมชายเลน ต๊อบมีลูกเมียเป็นตัวตนมีบ้านหลังงามปลูกอยู่เองโดยอาศัยรับจ้างเฝ้าที่ดินที่ราชาที่ดินเขาซื้อกันไว้และเลยปลูกบ้านอาศัยอยู่ในนั้นด้วย พูดถึงบ้านของต๊อบเป็นบ้านหลังคามุงจากแบบเพิงหมาแงนเสาก็คือไม้ปงในป่าชายเลนฝาขัดแตะด้วยไม้ปงเอาจากเย็บติดกันแดดกันฝนสาด หาซื้อตุ่มดินมาสองใบใส่น้ำฝนที่รองจากหลังคามุงจากนั้นเองใช้กะลามะพร้าวตักน้ำกินแทนขันใช้หม้อดินหุงข้าวต้มแกงเชื้อเพลิงก็คือกิ่งไม้แห้งๆมีไม้แสมบ้างไม้ปงบ้างเก็บมาตากแห้งไว้ใช้ไม้ขีดจุดขี้ใต้ก่อไฟหุงหากินอย่างนี้ทุกวัน เมียคนสวยคนนี้อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่ารูปร่างผอมสูงหน้ายาวกินหมากปากเปรอะให้ชื่อว่ามอม มอมอยู่กินกับต๊อบจนมีลูกด้วยกันสี่คน เป็นชายสอง หญิงอีกสองคน ต๊อบมีตะข้องสำหรับใส่ปูแสมและขอเกี่ยวปูทะเลเป็นอาวุธสำหรับหากิน เมื่อจับปูมาได้ก็กินบ้างขายบ้าง เรียกว่าหยุดอยู่กับที่ไม่ต้องย้ายครอบครัวไปไหนอีกแล้ว อาชีพจับปลาจับปูก็ยังเจอรักใหม่ เพราะมีสาวๆไปจับปูเหมือนกัน สาวนี้สวยกว่าเมียเก่ามาก คือสาวกว่าแขนคอกหน้ากลมเหมือนจาน เตี้ยกว่าเมียเก่าหน่อย กินหมากเก่งเหมือนกัน พูดก็เก่ง เห็นคอกๆอย่างนั้นก็เถอะ ต่อยเก่งจังเลย นี่ถ้าเปรียบมวยกับขาวผ่องก็ไม่แน่ว่าใครจะรองแชมป์ คนแขนคอกนี่แปลก นิ้วมือตามข้อมันโปโป และแข็งน่าดู เป็นหมอนวดด้วย นวดจริงๆ ให้หายเมื่อย บีบไปตรงไหน อย่าบอกใครเลย แซ่บน่าดู ต๊อบคงหลงเสน่ห์แขนคอกนวดเก่งนี่เอง แกรักของแกมาก เวลาไปหาปูก็เอาเมียใหม่ไปด้วย ขอให้ชื่อเมียใหม่ของแกว่าจัน จันน่ารักจริงๆ คือสามารถช่วยปกป้องต๊อบได้ เวลาเกิดมีคนมารังแกต๊อบ เท่ากับต๊อบมีองครักษ์แล้ว ต๊อบจึงรักเมียใหม่ของแกมาก คำว่าเมียหลวง ไม่มีเมียคนไหนอยากให้ผัวไปมีเมียใหม่ เมื่อต๊อบมีเมียใหม่ก็ต้องปลูกบ้านเป็นเรือนหออีกหลังหนึ่ง เพราะอยู่ด้วยกันกับเมียเก่าไม่ได้ ทำการงานไม่สะดวก เรือนหอใหม่ก็ไม่ผิดหลังเก่านั่นแหละ เมียหลวงโกรธแค้นผัวที่ไปหาของใหม่มาครอง ตนเองเลยเหี่ยวแห้งลงไปอีกจากที่แห้งอยู่แล้ว และก็เกลียดเมียใหม่ด้วยที่มาแย่งของรักของตนไป ผู้หญิงที่เป็นเมียหลวงมักจะอดใจอดโมโหไม่ได้ เวลาผัวมาหาก็มักจะพูดจากระทบกระเทียบถึงเมียน้อย เช่น ไปกินข้าวบ้านโน้นสิ มาบ้านนี้ทำไม บ้านนี้ไม่มีอะไรอร่อยๆให้กินหรอก เป็นต้น ผัวก็เลยหมดอารมณ์กลับไปบ้านเมียน้อยอีก เมื่อเหตุการณ์เป็นไปถึงขนาดนี้แล้ว ความคิดความแค้นก็ผุดขึ้นมาในสมองเมียหลวง ยิ่งเห็นผัวไปจับปูกับเมียน้อยทุกวันอย่างนั้น ความแค้นก็ยิ่งมาก แล้วผัวยังไม่ค่อยมาหาอีก ก็ยิ่งเพิ่มความแค้นมากขึ้นเป็นทวีคูณ บางวันยิ่งเห็นเขานั่งคุยกันอย่างมีความสุข เพราะบ้านอยู่ใกล้กันแค่นั้น เมียหลวงเห็นแล้วก็ยิ่งเศร้า นึกถึงความหลังที่ตนเคยมีความสุขกับผัว เคยนั่งเคยนอน คุยหัวเราะต่อกระซิกกัน มีอะไรก็ได้ปรึกษาหารือกัน กินก็กินด้วยกัน แต่เดี๋ยวนี้จะเหลียวแลหาก็ไม่พบ จึงคิดจะแกล้งเมียน้อยให้ได้ และแล้ววันนั้นก็มาถึง เมื่อผัวกับเมียน้อยออกเดินทางไปหาปู เมียหลวงจึงปัสสาวะใส่กะลา แล้วนำไปเทใส่ตุ่มน้ำกินของบ้านเมียน้อย เพราะเมียน้อยกลับมาก็ต้องกลับมากินน้ำด้วยความร้อนความเหน็ดเหนื่อยและความหิวกระหาย กะลาแรกที่เมียน้อยกินน้ำเข้าไปด้วยความหิว ก็ไม่มีอะไรผิดแปลกเพราะแกหิวจัด พอกะลาที่สองก็ได้กลิ่นและรสชาติที่ผิดแผกแตกต่างไปจากเดิมซึ่งตนเคยกิน แต่ก็ไม่ปริปากและสงสัยเป็นอย่างอื่น เข้าใจว่าตนอุปทานไปเอง แล้วเรื่องก็เงียบหายไป เพราะสมความแค้นของเมียหลวงแล้ว ต่อมาเมียหลวงเกิดไม่สบายไข้ขึ้นสูง ร้อนกระวนกระวาย ความร้อนทำให้อยากน้ำ ลูกๆก็ตักน้ำมาให้กิน แต่แม่กลับดุว่า หาว่าลูกเอาน้ำอะไรมาให้กินไม่ชื่นใจเลย ลูกๆก็พยายามหาน้ำฝน น้ำบาดาล น้ำต้ม น้ำยาหอมกินแก้ลม แม่ก็ไม่ยอมกินทั้งนั้น แกต้องการกินน้ำในปลักควาย คำว่าปลักควายคือที่ที่มีควายนอนพักผ่อนตอนกลางวัน นอนเคี้ยวเอื้อง กินไปก็ถ่ายหนักถ่ายเบาไปตามประสาควาย ไม่มีลูกคนไหนจะกล้าเอาน้ำในปลักควายมาให้แม่กินเพราะมันสกปรก แต่แม่ขอร้องวิงวอนให้ลูกเอาน้ำในปลักควายมาให้กินอย่างน่าเวทนา และบอกว่าถ้าไม่ได้กินน้ำนั้นแม่จะต้องตายเพราะอยากกินเหลือเกิน ลูกๆก็ไม่มีใครไปตักมาให้ แกจึงกระเสือกกระสนไปตักน้ำในปลักควายกินจนได้ และพร่ำพูดแต่ว่าชื่นใจจริงๆ ใครๆลองคิดดูเสียว่าคนกินน้ำอย่างนั้นจะมีชีวิตอยู่ได้ไหม ต่อมาแกก็ตาย กรรมใดใครก่อก็ต้องรับกรรมนั้นไป เมื่อเมียหลวงตายมีคนไปเผาศพกันมากพอสมควร กลิ่นศพที่เผาทุกคนบ่นว่าเหม็นเหมือนปัสสาวะ และแล้วก็มีหญิงชราคนหนึ่งเดินมาเล่าให้คนเหล่านั้นฟังว่า แกเห็นเหตุการณ์ที่ยายมอมผู้ตายปัสสาวะใส่กะลา แล้วไปเทใส่ตุ่มน้ำกินของยายจันเมียน้อย จนกระทั่งยายจันกลับมาจากหาปู และใช้น้ำในตุ่มนั้นดื่มกินจนหายอยาก แต่แกพูดบอกเวลานั้นไม่ได้เพราะกลัวเขาจะทะเลาะกัน และแกก็ยังเล่าต่อไปว่า เวลายายมอมจะตายทำให้อยากกินน้ำในปลักควาย จนต้องกระเสือกกระสนไปกินน้ำนั้นด้วยความชื่นอกชื่นใจ แล้วจึงขาดใจตายไป ต่อจากนั้นอีกนาน ยายจันจึงเป็นโรคชราตายเมื่อปีพ.ศ. 2527 ส่วนผัวรูปหล่อยังอยู่แต่ก็ทำอะไรไม่ไหวแล้ว ดีที่แกอายุยืนกว่าเมียทั้งสองคน เหตุการณ์ที่เล่าจบไปนี้เป็นเรื่องจริงไม่ได้อิงนิยาย แต่ต้องสมมตินามกันขึ้นมาบ้าง สุดท้ายขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายจงพึงสังวรไว้ว่า จงทำดีละเว้นความชั่ว แล้วกรรมดีจะมีกับท่าน อย่าได้คิดจองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันเลย ต่างก็อยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด ไม่ช้าไม่นานเราท่านก็จะต้องตายจากกันไปแล้ว สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือเมรุที่วัด เรากว่าจะเกิดกันมาได้แสนจะยากลำบาก ฉะนั้นเราควรเร่งทำความดีกันเถิด ตายไปแล้วไม่มีอะไรเหลือเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติจะนิดเดียว ไม่เหมือนวัวควายตายแล้วกระดูกเขาหนังเนื้อยังใช้เป็นประโยชน์ได้ คนตายแล้วเหลือแต่ชื่อเสียงความดีที่คนรุ่นหลังจะนำมากล่าวอ้างถึงก็เท่านั้น